คุณผู้ชมคะ โอกาสของเด็กๆ และเยาวชนที่จะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงานมาถึงแล้วนะคะ โดยกลุ่มปตท ได้จัดโครงการ ก๊อดจิ ดิ แอดเวนเจอร์ ภายใต้แนวคิด ผจญภัยโลกพลังงานน่ารู้ ผ่านก๊อตจิ ซึ่งเป็นทูตพลังงาน เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เป็นพลังเล็กๆ ในวันนี้ เติบโตไปเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ผ่านสื่อต่างๆ ได้แก่ On Ground คือการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านพลังงานในโรงเรียน On Air คือการผลิตและเผยแพร่การ์ตูนแอนิเมชัน ทรี ดี จำนวน สี่สิบสอง ตอน เพื่อพาเด็กๆไปผจญภัยโลกพลังงานผ่านก๊อตจิและผองเพื่อน และออนไลน์ คือการสร้างเครือข่ายพลังงานผ่านสื่อดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันเกมก๊อตจิรันเนอร์
ครับแคมเปญนี้ก็ถือว่าเป็นแคมเปญสำคัญของกลุ่มปตทในปีนี้นะครับการรณรงค์เริ่มจากเด็กๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่นะฮะในอนาคตผมคิดว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการสร้างลักษณะนิสัยกับเยาวชนของเราในวงกว้างนะครับเกิดความสำนึกแล้วก็รู้โดยไม่ต้องพูดเนี่ยนะฮะโดยเราคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องสั่ง เราก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับโดยเราสื่อผ่านตัวการ์ตูนก๊อตจิเนี่ยนะ
เกมสนุกมากเลยครับผมเพราะว่าเกม เออมันเหมือนเกมที่ว่า วิ่งไม่วิ่งแล้วก็หลบหลบหลบมันเล่นง่ายแล้วมันสนุกอะครับผมเกมนี้นะครับผมสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับพลังงานมาไว้เยอะแยะมากมายครับผมแล้วก็ชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นกันเยอะๆนะครับอีกไม่กี่ร้อยปีพลังงานก็จะหมดโลกแล้วนะครับผมเออช่วยกันประหยัดประหยัดพลังงานตั้งแต่ตอนนี้ ลูกหลานอาจจะได้มีพลังงานใช้ต่อไปครับ
สำหรับน้องๆท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ก๊อตจิ ดิ แอดเวนเจอร์ นะคะ ความสนุกและความรู้เรื่องพลังงาน รอน้องๆอยู่ค่ะ